นะครับเรามาเจอหัวมันป่านะครับนะที่ริมแม่น้ำนะครับริม ก็ไม่เชิงริมแม่น้ำนะครับริมริมห้วยนะครับ ก็พี่รันบอกว่ากินได้นะครับ กินได้หรือเปล่าพี่
กินได้ครับ
กินได้นะครับนะโอเคครับเราก็เดี๋ยวจะเอาไป ลองดูนะครับว่าจะทำอะไรได้นะครับนะอันนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ย เนี่ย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 ใช่ไหม ใช่เนาะ ลองดูนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มันเป็นต้นมันนะครับ
อันนี้ใช่ครับ
โอ้อันนี้ใช่ครับโอ้โหพี่ตาดีมากเลยนะครับพี่รันตาดีมากเลยนะครับ โอ้พี่รันหาเจอแล้วเอ้ยเหมือนหน่อมันจะหัวมันจะหักไปใช่ไหม อ๋อเหมือนหัวมันจะหักไปนะครับ
ตามเจอแล้ว
อืมพี่รันตาดีมากเลยนะครับ ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ลองดูนะ <laughs> แต่มันน่าจะเป็นหัวมันนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ นะเป็นหัวมันตามธรรมชาตินะครับ หัวมันตามธรรมชาตินะ นะครับ <coughs> นี่ นี่ใช้ได้เลยเนี่ย เนี่ยนะฮะใช้ได้เลย นี่ใช้ได้เลย ได้มาหลายหัวแล้ว นะครับ เจอกันอีกหัวนึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลองให้พี่รันดึงมาดูนะครับพี่รันดึงดึงดูเลยครับอันนี้มีหัวหรือเปล่า นะครับดูดูนะครับ มีไหมเอ่ย
ไม่มี
ไม่มีนะครับ